สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของคุณครูมิวสิกพบกันอีกแล้วกับรายวิชา Mid Center and Library วันนี้คุณครูจะพาไปต่อตัวต่อ Gigo เป็นรูปทรงอะไรไปดูกันเลยค่ะ เห็นฟันแล้วเด็กๆคะเป็นรูปทรงอะไรคะ ค้างคาวใช่ไหมคะอ่ะเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าเราจะใช้ตัวต่ออะไรบ้าง ตัวต่อที่คุณครูจะนำมาใช้ในวันนี้มีทั้งหมด สี่ ชนิดนะคะ ตัวต่อที่หนึ่งนะคะ คุณครูจะใช้คิ้วทั้งหมด ยี่สิบ ตัวค่ะ ใช้ convex ทั้งหมด สอง ตัว ใช้ triangle ทั้งหมด สี่ ตัว และใช้ concave ทั้งหมด สิบ ตัวค่ะ เราไปดูวิธีต่อตัวต่อกันเลยค่ะ ค่ะขั้นตอนที่หนึ่งส่วนหัวของค้างคาวใช้คิ้วทั้งหมด หก ตัวประกบเข้ากัน จากนั้นใช้ concave สอง ตัวทำเป็นส่วนหูนะคะ ประกบให้เข้ากัน
ในส่วนของลำตัวส่วนล่างเราจะใช้ convex สองตัวและคิ้วหนึ่งตัว
ประกบให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ติดเข้าด้านล่าง รูปทรงก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้เราจะได้ส่วนหน้ากับส่วนตัวของค้างคาวแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปขั้นตอนที่สองนะคะ คุณครูจะพาทำปีกของค้างคาวนั่นเอง โดยคุณครูจะใช้คิ้วทั้งหมด หก ตัวดังรูปนะคะ จากนั้นประกบให้เข้ากันค่ะ พอเราได้แบบนี้เสร็จแล้ว คุณครูจะใช้ triangle หนึ่ง ตัว ใช้ concave ห้า ตัวนะคะ ประกบเข้ากับจุดต่างๆที่คุณครูเรียงไว้ดังภาพค่ะ เราจะทำปีกทั้งหมด สอง ข้างแบบนี้เลยค่ะ เมื่อคุณครูพลิกกลับอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ครูก็จะนำปีกของค้างคาวประกบเข้ากับส่วนตัว พอประกบเสร็จแล้วก็จะทำขาส่วนล่างนะคะ ของค้างคาวโดยใช้ triangle สอง ตัวและคิ้วหนึ่งตัวประกบเข้ากัน แล้วก็นำไปติดกับตัวค้างคาว แล้วก็จะได้ค้างคาวที่สมบูรณ์แบบแบบนี้ค่ะ อ่า เป็นไงบ้างคะค้างคาววันนี้น่ารักไหม ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย